ธกสโอนเงินมาตรการช่วยเหลือและยกระดับรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี หกห้าทับหกหก เพิ่มอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท สี่ มกราคม หกหก ดูแลเกษตรกร สามหมื่นแปดพันสี่ ครัวเรือน กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา วันนี้วันพุธที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวนา สามหมื่นแปดพันสี่ ครัวเรือนมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกัน แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ นายกษาปณ์เงินรวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร หรือธกส เปิดเผยว่า ในวันนี้วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธกส นะครับ ได้ทำการโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผ่านมาตรการช่วยเหลือ และยกระดับรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก แก่เกษตรกรอีก สามหมื่นแปดพันสี่ ครัวเรือน เป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาท โดยแบ่งเป็นโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครั้งที่ ห้า เป็นจำนวนเงินกว่า หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า ล้านบาท ซึ่งมีผู้ได้รับประโยชน์จำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสี่ ครัวเรือน และโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า งวดที่ สิบสอง และงวดที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด เพิ่มเติม เป็นจำนวนเงินกว่า สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด ล้านบาท และมีผู้ได้รับประโยชน์จำนวน สองหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบ ครัวเรือน เกษตรกรนะครับสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชัน ธกส A-Mobile และ A-Mobile Plus ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชี ผ่าน ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family กรณีลูกค้าสมัครใช้บริการ บี เอ เอ ซี Connect รวมถึงสามารถเบิกถอนเงินสดผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธกส ทั่วประเทศได้นะครับ สำหรับการดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมติคณะกรรมการธกส เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เห็นชอบให้ธกสดำเนินมาตรการช่วยเหลือและยกระดับรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยผ่านโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก และโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ซึ่งธกสได้เริ่มทยอยโอนเงินให้เกษตรกรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ครับนี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวนาอีก สามหมื่นแปดพัน กับอีก สี่ ครัวเรือน ที่ในวันนี้นะครับวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธกสนะครับได้ดำเนินการโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทสำหรับชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินโครงการนี้นะครับและพร้อมกันนี้ทางธกสก็ได้โอนเงิน ประกันรายได้ข้าวงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบเอ็ดเพิ่มเติมและงวดที่สิบสอง ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันและถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจเสมอมาสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ